เมื่อเราใช้เครื่องมือ Pen Tool แล้ววาดเส้น path รอบตัววัตถุที่ต้องการแล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนจากเส้น path ตัวเนี้ยมาเป็น Selection ได้ง่ายๆด้วยวิธีอย่างนี้นะครับ ให้คลิกไปที่เครื่องมือ Pen Tool แล้วคลิกไปที่ Selection ข้างบนนี้นะครับ ค่า Feather ตรงนี้ให้กำหนดเป็น 0.5 นะครับ เวลาตัดแล้วขอบภาพมันจะได้มีความ smooth นิดนึงนะครับ ไม่แข็งกระด้างเกินไป จากนั้นคลิกโอเค สังเกตว่าตอนนี้ เส้น path จะเปลี่ยนเป็น Selection ให้เราแล้วนะครับ วิธีตัดออกไปก็จะเป็น ใช้วิธีคัดลอกก็ได้นะครับ กด Ctrl C Copy แล้วก็ สร้างหน้ากระดานใหม่ขึ้นมา หรือจะเปิดงานของเราขึ้นมาก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอเปิดเป็น A4 ก่อนแล้วกันนะ Ctrl V วาง ภาพที่คัดลอกลงไป นะ ตอนนี้ก็จะได้ภาพที่เรา คัดลอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ